ปิ้งคอหมูนะคะ ปิ้งคอหมู หน้าพิกัดอยู่หน้าเซเว่นนะคะ นี่ค่ะ หน้าเซเว่น ไม้ละ 10 เหรอคะ
ไม้ละ 30 บาท
เอาไม้ละ 30 บาท เกือบลดราคาให้ไหมคะ <laughs> อร่อยแซ่บ มีปิ้งหม่ำนะคะ มีปิ้งหม่ำ อันนี้เนื้อหรือหมู
เนื้อแดดเดียว
เนื้อแดดเดียว ไม้เท่าไหร่คะ
20 บาท
20 บาท นี่ไหมคะ อร่อยไม่อร่อยดูไหมคะ อันแน่ ดูหุ่นแม่ค้า เออ อร่อย อร่อยแซ่บเวอร์ อันนี้หมกอะไรจ๊ะ อันนี้หมกอะไร
อันนี้หมกลาบปลาตอง อันนี้หมกไก่ใส่
ซื้อแล้วนี่
ลาบปลาตอง
จ้ะ ลาบปลาตอง
เอาไป เอาหนึ่งอัน เอาหนึ่งอัน หมกจักบาท
20 ค่ะ
โอเค
20 นะคะ
โอเค โอเค เอาละ
คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาบ๊ายบาย
คุณแล้วเพื่อน
ปังนะคะ
ด้วยนะคะ
ปังปังรวยรวย
จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
นะคะ เอาถ่ายภาพนิ่ง อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ชูมือ ชูมือ ชูแฮนด์ก่อน
ตอนนี้เราต้องดูศิษย์พี่นะคะ แม่ลีกำลังเป็นยูทูบเบอร์ JO1 แม่ลี JO1 นะคะ นี่ค่ะ แม่ลี อันสาธิตให้น้องเบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใด ถ่ายจั่งใด น้องนี่ ยังบ่มีคนติดตามเท่าใด กดติดตามให้หนูเด้อ ของหนูยังบ่ทันพอ 500 เลย สหาได้ 200-300 แม่ใหญ่ใหม่ JO1 ค่ะ ช่องแม่ใหญ่ใหม่เด้อ จ้า จ้า ฝากติดตามแน่ อันนี้น้องนอมได้อะไรมา ผลไม้ไปฝากคุณ มันตั้งห้าคนพุ้นเด้ ห้าคนเด้ เพิ่นสิพาเฮาไป
เป็น 190
แม่น เออ อันต้องถามปรึกษาพี่ลี เดี๋ยวปรึกษาพี่ลีก่อน
270 270
โอเค โอเค
อ่ะ 200 เดี๋ยวไปทำบัญชีนะคะ
เดี๋ยวค่อยไปจุ่มกัน
เดี๋ยวไปจุ่มกัน
จุ่มกัน
270 ขอโอนนะคะ
ค่ะ
ได้ละยาย อันนั้นเจ้าแม่ สแกนเจ้าแม่ยาย
ของข่อย 175 ปาท่องโก๋ 175 บาท พอดีโชคดีได้ใส่บาตรแม่อีหล่า พระมาข่อยได้ จ้า จ้า ข่อยได้ใส่บาตร ข่อยมักจังซี่ล่ะ
เดี๋ยวหาก่อน
เออ เอามา เอามา 270 ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง โอ้ โอ้ ตาย ตายมาก
ไฟ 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 ไฟ
ลุกเป็นไฟ ไฟ ไฟ
อันนี้หมกปลาตอง ลาบปลาตองเด้อ อันพี่ลีจ๋า พี่ลีจ๋าโอนค่ะ ธนาคารกรุงเทพฯ หมกอันลาบปลาตองเด้อค่ะเนี่ย โบราณเฮาบ้านเฮาเด้อ หากินยากเด้ แม่น ของอาหารบ้านๆ ปลาตองนี่หากินยากเด้เนาะ โอ้ ค่ะ
ไปฝากเพราะว่ามันทยอยทยอยไป
พี่จ๋า อันลาก